สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 8 ธันวาคมนะครับ สำหรับเมื่อวาน 3 ฮานอยฮานอยพิเศษเด่นไม่มานะครับฮานอยปกติเจาะบนล่างนะครับฮานอย วีไอพี เด่นมานะครับ ก็เฉลี่ยแล้วจากที่ผ่านมา ก็ น่ารักน่าลุ้นนะครับน่ารักน่าลุ้น ก็ลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับ <laughs> วันฮานอยพิเศษออก 89313 ครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 3 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 3 ครับ ท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ 3 อะไรดี วิ่งบนรุ่นล่าง 3 นะครับ 2 3 ครับ 2 3 7 3 แล้วก็ 8 3 ครับ 2 3 7 3 8 3 3 9 8 9 แล้วก็ 2 7 ครับ มัด 5 เข้าไปครับ5 2 3 5 7 3 5 8 3 5 3 9 5 8 9 แล้วก็ 5 2 7 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีสวีดัสครับผม